เพราะถึงแม้ว่าเม็ดเดียวจะผิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แก้จาก5เม็ดเป็นเม็ดเดียวแต่เดี๋ยวแก้แน่นะครับแล้วก็ ผู้ค้ารายย่อยก็จะโดนดำเนินคดีอย่างรุนแรงและเฉียบขาดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ใครจะคิดว่า จะ มีความมักง่ายแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อผู้ค้ายาเสพติดก็ อยากจะบอกก็ลองดูนะครับ ไม่สำราญแน่ นะครับแล้วก็ไม่นอนมาแน่ คุกมาแน่นอนนะครับ
ตั้งเป้าหมายไว้ไหมคะว่าเราในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยค่ะจะยึดทรัพย์ให้ได้ปริมาณเท่าไหร่อะคะ
เรา ปราบปรามป้องกันปราบปรามยึดนะครับทุกอย่างคุณมาผมก็ยึด คุณมีเท่าไหร่มาเราก็จับได้หมดนั่นแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้ อย่างที่ท่านผบ.ตร.ได้ แถลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเรา ได้ มอบหมายให้ทางท่านรองผบ.พลตำรวจเอกสำราญนวลมาเนี่ยได้ลงไปปฏิบัติการในระดับผู้ค้ารายย่อยอันนี้ก็ต้องเตือนนะครับผู้ค้ารายย่อยทั้งหลายเพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราลงกันเป็นการบูรณาการนะครับลงไปในระดับชุมชนหมู่บ้านนะครับที่เรียกว่าชุมชน ตำบลและหมู่บ้านเพราะฉะนั้น ถ้ายังคิดว่ายังจะ ทำผิดกฎหมายโดยการค้ายาเสพติดถึงแม้ว่าท่านจะเป็นรายย่อย นะครับพวกเราก็จะใช้ เพราะท่านคงไม่ได้ขายเม็ดเดียวอยู่แล้วเพราะถึงแม้ว่าเม็ดเดียวจะผิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้แก้จาก5เม็ดเป็นเม็ดเดียวแต่เดี๋ยวแก้แน่นะครับแล้วก็ ผู้ค้ารายย่อยก็จะโดนดำเนินคดีอย่างรุนแรงและเฉียบขาดนะครับ
แล้วในส่วนที่ชาวบ้านมักบอกว่าที่สาเหตุในชุมชนไม่ลดลงเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะเข้าไปเหมือนเกี่ยวข้องอะไรแต่ชาวบ้านก็กลัวอย่างเงี้ยค่ะท่านจะทำยังไงดีคะ
ผมมั่นใจว่า อันนี้ก็เป็นการ กล่าวหาแต่ก็อาจจะมีส่วน จริงบ้างแต่ผมเชื่อมั่นว่าในระดับ ผู้บริหารองค์กรนะครับนี่เรามีท่านผบ.ตร.อยู่ที่นี่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านเลขาปปส.ก็อยู่ที่นี่แล้วก็ทีมงาน ผมว่าเราให้ความ ต้อง ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความเชื่อมั่นกับบุคคลเหล่านี้ครับว่า ไม่ว่า จะมี การ หยิบยื่นผลประโยชน์ใดๆมาก็ตามนะครับ พวกเราจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นและการที่จะลงไปในระดับชุมชนตำบลหมู่บ้านเนี่ยนะครับมันไม่ได้สั่งการลงไปเฉยๆตอนนี้มีการมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะมีการติดตาม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ใครจะคิดว่า จะ มีความมักง่ายแล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อผู้ค้ายาเสพติดก็ อยากจะบอกก็ลองดูนะครับ ไม่สำราญแน่ นะครับแล้วก็ไม่นอนมาแน่คุกมาแน่นอนนะครับ
กับผู้เสพยังไงออกครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีนโยบายในการนำผู้เสพเป็นผู้ป่วยอยู่
ผู้ค้าคือผู้ค้าชัดเจนแล้วนะครับใครค้ายาเสพติดก็อย่างที่ผมเรียนนะคงไม่มีใคร โง่พอที่ไปค้า1 เม็ดหรอกครับนะครับแต่ค้าทีมันก็ต้องเกิน5 เม็ดละเอาถึงจะคุ้มค่าของเขา นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนครับ ถ้าไปดูกฎหมายดีๆนะมันไม่ใช่ว่าคุณมีไม่ถึง5 เม็ดแล้วคุณไม่ผิดคุณเป็นผู้เสพไม่ใช่นะเราต้องติดตามดูพฤติกรรมด้วยนะครับถ้าคุณมีพฤติกรรมต่อเนื่องว่าคุณเป็นผู้ค้า มาอย่างเงี้ยคุณเลี่ยงบาลีมาเอาคนแยกแยกกันมา3 เม็ดบ้าง2 เม็ดบ้างแต่ถ้ารวมกันแล้วหลายๆครั้ง มันเกิน5 เม็ดแน่นอนมันผมไม่มีความ กังวลในเรื่องนี้แล้วก็เราก็จะใช้กฎหมาย ที่เปรียบเสมือนเป็นทั้งผู้ค้าผู้ครอบครองทั้งหลาย
ที่มักจะคุ้มคลั่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนเนี่ยครับ ทางรัฐบาลจะมีมาตรการจัดการยังไงฮะ
ตรงนี้มันมี มาตรการตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ทางชุมชน เขาก็มีตอนนี้มีฝ่ายปกครองมี ฝ่ายตำรวจที่อยู่ นะครับผู้นำชุมชนต่างๆเราได้ ให้ความรู้ความเข้าใจพวกเขาแล้วก็เอ็กซเรย์ นะครับ ให้เป็น เรียกว่า cover นะครับในระดับหมู่บ้านเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราผมเชื่อว่าหมู่บ้าน มันไม่มีผู้ใหญ่บ้านคนไหนหรือว่ากำนันคนไหนเนี่ยอยากให้ ชุมชนเขาเป็นชุมชนที่เปรอะไปด้วยยาเสพติดหรือเป็นแหล่งค้าแหล่ง เก็บยาเสพติดอย่างแน่นอนเพราะถ้ามีนี่ จะโดนโทษของความเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเพิ่มเติมด้วยนะฮะมันมีทวีคูณอยู่นะครับ